35เนี่ยควรจะต้องเริ่มตรวจประจำปีปีละครั้งละ
35ไม่ต้องรอเกษียณด้วย
ไม่จำเป็นเราจำเป็นต้องใช้ร่างกายในการทำงานใช่ไหมฮะถ้าร่างกายเรามีปัญหาเราจะทำงานไม่ได้เนาะแล้วต่อไปเนี่ย55หลังจาก55ไปแล้วเนี่ยเขาแนะนำว่าควรที่จะมีสัก2ครั้งในปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้
ครับผม
ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเข้าสู่วัย 35 ปี ก็ต้องตรวจปีละ1ครั้ง
ควรจะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณถนัดร่มไทรค่ะ เจ้าของล้านนาแลบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่ากว่าจะได้คิวคนนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาขอคำแนะนำหรือว่าอยากให้พี่หนัดค่ะมาช่วยแชร์เรื่องราวว่าพออายุเท่าไหร่ควรที่จะต้องให้ความสำคัญในการตรวจแลบหรือว่าการตรวจสุขภาพตนเองประจำปีหรือว่าทุกๆ6เดือนหรือว่าอย่างไงดีคะ
จริงๆมันจะแบ่งเป็นขั้นๆคล้ายๆเป็นคล้ายๆขั้นบันไดจริงๆเราแนะนำนะครับจริงๆไม่ใช่แค่เราหรอกองค์การแพทย์เนี่ยเขาแนะนำว่าถ้าอายุ35เนี่ยควรจะต้องเริ่มตรวจประจำปีปีละครั้งละ
ค่ะ ค่ะ 35ไม่ต้องรอเกษียณด้วย
ไม่จำเป็นเราจำเป็นต้องใช้ร่างกายในการทำงานใช่ไหมฮะถ้าร่างกายเรามีปัญหาเราจะทำงานไม่ได้เนาะแล้วต่อไปเนี่ย55หลังจาก55ไปแล้วเนี่ยเขาแนะนำว่าควรที่จะมีสัก2ครั้งในปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้
ครับผม
ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเข้าสู่วัย 35 ปี ก็ต้องตรวจปีละ1ครั้ง
ควรจะครับ
ค่ะ ซึ่งการตรวจช่วงวัยตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไปค่ะ เราจะมีการตรวจเรื่องอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่35ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ข้อแนะนำก็แล้วนะครับที่ควรจะต้องตรวจก็มีเรื่องของความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดครับ
ค่ะ อืม
ตรวจการทำงานของกระเพาะปัสสาวะทางเดินปัสสาวะครับแล้วก็ดูเรื่องของสารเคมีในร่างกายเกี่ยวกับไขมันน้ำตาลแล้วก็เรื่องของตับไตนะครับผม
อืม ค่ะ 4เรื่องหลักๆอีกอันนึงคือ
จริงๆเรื่องสุดท้ายเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสารก่อมะเร็งครับผม
รู้เร็วก็จัดการ
ใช่จริงๆจริงๆก่อนนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่มะเร็งไงถ้าเรารู้ก่อน
กันได้เร็วกว่า แต่ว่ามีโอกาสเขาเรียกว่าการคัดกรองใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเราก็ไปจัดการมันซะก่อนที่มันจะเป็นมะเร็งแค่นั้นเอง
ว้าว 5ตัวที่ต้องตรวจนะคะก็คือตั้งแต่อายุ
ประมาณ5 อย่างใช่ครับ
35 ปีขึ้นไปนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครกำลังชมอยู่นะคะ อยากจะให้ตัวเองมีสุขภาพดี เพราะจะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ไปเนี่ย ก็ต้อง
ใช่ครับ
ตรวจละ ทีนี้มาหลังจาก 35 ปีไปพอเข้าสู่ช่วงวัย 55 อันนี้คือใกล้เกษียณแล้วบางคนก็กำลังจะเกษียณแล้วหรือเกษียณแล้วต้องตรวจอะไรบ้างคะ
จริงๆแผนการตรวจ5อย่างเนี่ยที่อายุ35เนี่ยเราตรวจส่วนใหญ่เลยจะตรวจเบื้องต้นของมันพอในอายุที่55เราก็จะตรวจละเอียดของมันและที่สำคัญ
คือมันจะมีตัวละเอียดอีกเหรอคะ
มันจะมีความละเอียดลงไปได้อีกครับถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะต้องเน้นย้ำและก็ระวังเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากคุณผู้หญิงก็จะเป็นพวกของมะเร็งเต้านมครับซึ่งก็จะเป็นรายการตรวจที่เพิ่มเข้าไปและถ้าเป็นผมขออนุญาตแล้วกันเนาะในเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
ผมก็แนะนำว่าควรจะเอ็กซเรย์ปอดด้วย
โอ้
แต่เราไม่ได้ดูวัณโรคละ
เราจะดูว่าปอด
เราจะดูว่าปอดเราเป็นยังไงเพราะว่า
เป็นอย่างไรบ้าง
เราเดี๋ยวนี้ฝุ่นมาทุกวันทุกปี
ฝุ่น PM ใช่ไหมคะก็คือการตรวจสุขภาพมันคือการดูรู้ว่าตอนนี้ร่างกายเราเป็นแบบไหนเราจะต้องดูแลเขาอย่างไร
ใช่ครับมาทุกปีก็ดูซะหน่อย ใช่ ใช่ใช่
แล้วเราจะต้องใช้ชีวิตแบบไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหถือว่าถ้าสมมติว่า 35 ไปก็ตรวจกันปีละครั้ง 55 ปีนี้ยังต้องปีละครั้งหรือเปล่าคะ
ถ้าอายุ55แนะนำ2ครั้งต่อปีมากกว่า
ค่ะ ซึ่งต้องเป็นอย่างละเอียดอย่างที่พี่ถนัดบอก
นะครับ ใช้คำว่าครั้งที่1เนี่ยละเอียดหน่อย แล้วเรามาดูว่าตัวไหนที่มันมี remark ค่อยมาซ้ำ
เช่น ค่าไขมัน
ไขมันสูงดูไขมัน
ค่าตับใช่ไหมคะหรือว่าเป็นตัวใดๆที่มัน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
บ่งบอกว่าคุณจะต้องไปปรับวิถีชีวิตตนเองหลังจากที่ตรวจผลครั้งแรกออกมาบางเคสก็ต้องไปเพิ่มบางเคสก็ต้องไปลดแล้วก็ค่อยมาตรวจการบ้านคือมาส่งการบ้านอีกทีว่าไอสิ่งที่เราได้รับการบ้านไปเนี่ยต้องไปเพิ่มไปลดเนี่ยจะต้องมาดูว่าคุณอะทำการบ้านถูกต้องตามที่ต้องบอกไหมใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าบางคนก็ตรวจกันแบบให้ความสำคัญใช่ไหมคะมันมีเคสแบบเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะที่จู่ๆก็นานๆทีมาตรวจแล้วก็เจอปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอแชร์
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับ มันจะไม่ใช่โชคเลยนะครับ คือโดยส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินกันบ่อยๆในสังคมเราเนี่ยว่าคนนั้นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคนนั้นเป็นระยะที่3ที่4ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่มีวี่แววมาก่อนล่ะเพราะเขาไม่ตรวจครับถ้าคุณตรวจคุณอาจจะไปเจอที่ระยะที่1ซึ่งจัดการง่ายกว่ากันเยอะ
เปลี่ยนวิถีชีวิต
ใช่
ใช้ยาเข้ามาอะไรก็ว่าไป
มันง่ายกว่ากันเยอะมันง่ายกว่ากันเยอะหรืออาจจะยังไม่เริ่มเป็นมะเร็งด้วยซ้ำแต่เราเห็นแล้วว่ามีความผิดปกติเราจัดการมันเสียก่อนที่มันจะเริ่มเป็นมะเร็งเลยก็ง่ายกว่ากันเยอะครับเช่น
ค่ะ อ่า ค่ะ
มันอาจจะเป็นเรื่องของการมีบาดแผลภายในอวัยวะภายในของเราที่เกิดขึ้นได้ในตามทางเดินอาหารใช่ไหมทำให้มันหายเสียก่อนกินอาหารอ่อนเหรอพบแพทย์นิดหน่อยนั่นนี่โน่นหาย
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ต้องมาก่อให้มันเป็นแผลเป็นอยู่ในแล้วก็เกิดเป็นมะเร็งได้ในอนาคต
บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่สำคัญหรืออาจจะสำคัญก็ต่อเมื่อเอ้ยเดี๋ยวรอบริษัทตรวจให้แล้วบางทีก็เลยมาเจอเซอร์ไพรส์
จริงๆจะอย่างนี้ครับจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นความเข้าใจผิดที่แก้ไม่ได้ผมไม่เข้าใจ
ยังไงบ้างคะ
เขาใช้คำว่าถ้าผมไม่ตรวจผมก็ไม่เป็นใช่ไหมใช่ไหมฮะก็ในเมื่อเขายังเดินได้เขาไม่ได้รู้สึกผิดปกติ
ไม่ตรวจคือไม่รู
เขาใช้ชีวิตประจำวัน้ ใช่จริงๆไม่คือไม่ตรวจคือไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไหมเพราะฉะนั้นไอ้ที่ปุ๊บปั๊บรับโชคเนี่ยก็อยู่ที่การเตรียมตัวแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าเราเตรียมตัวมาดีจะไม่มีปัญหาครับ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องป่วยนะ
ค่ะ
ที่เราป่วยเนี่ยเพราะเราไม่ดูแล
อย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะไปตรวจเลือดตัวเองก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าตัวเองป่วย
ใช่
จู่ๆเราจะไปตรวจเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นกันอย่างนั้นส่วนใหญ่จะเป็นกันอย่างนั้นเพราะจริงๆแล้วเราก็ไปตรวจซะให้มันรู้พอเรารู้แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของปีหน้ามี
ค่ะ อืม อืม
remark ไหมมี remark จัดการปีหน้าตรวจใหม่ไม่มีปัญหาจบปีต่อไปผลมี remark เพิ่มไหมไม่มีจบ
ค่ะทีนี้เนี่ยถ้าเป็นพนักงานบริษัทบริษัทก็คงจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับพนักงานก็คือตามกระบวนกฎหมายที่เขาว่าจะต้องมีแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ประกอบการกันเยอะ
ครับ อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ ครับ
เราจะจัดการยังไงล่ะจู่ๆจะเดินไปโรงพยาบาลขอตรวจหรือว่าพี่ถนัดมีวิธีแนะนำยังไงได้บ้างที่ปัจจุบันอ่ะมันช่วยทำให้เกิดความสะดวกสบายแล้วก็นอกจากสะดวกสบายในเรื่องของการไปใช้บริการแล้วยังสะดวกสบายเงินด้วย
อืม ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องที่ว่าเราจะไปตรวจเราดูแลร่างกายให้ดีด้วยนะอันนี้เป็นพื้นฐานเนาะ
ค่ะ
เราอยากจะตรวจไว้เพื่อเป็น detail เป็นข้อมูลเพื่อจะรักษาสุขภาพให้มันดีตลอดไปเนี่ยก็แวะไปครับโรงพยาบาลหลายๆที่ก็จะมีหน่วยหนึ่งที่เอาไว้ตรวจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะฮะ
เหมือนไปซื้อคอร์สหรือว่าจู่ๆเราเดินไปหนูอยากตรวจสุขภาพอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่เชิง ใช่ครับเดี๋ยวนี้มีแล้วครับหรือไม่ก็แลบเอกชนเขาก็ทำได้แลบเอกชนก็ทำได้ในคลินิกของแพทย์บางแห่งก็รับทำแล้วแต่ว่าอยู่บริเวณไหนเนาะ
อ่า ค่ะอ่าค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราอยู่ที่หางดงเราคงไม่ไปแม่ริมมันไม่จำเป็น
เหมือนไปเที่ยวร้านกาแฟแล้วก็ไปแวะตรวจเลือด
อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะเลือกบริเวณที่เราสะดวก
โซนนิ่งอ่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเรื่องของความน่าเชื่อถือบางครอบครัวพบแพทย์ A อยู่เป็นประจำเขาก็จะไปก็ปรึกษาได้
ค่ะ
นะครับก็ปรึกษาได้แต่ว่าแลบเอกชนเนี่ยดูดีๆตรงที่ว่าเขาจะแปลผลให้คุณหรือไม่เท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะการแปลผลที่ดีนั้นจะทำให้คุณเข้าใจและปรับคุณภาพชีวิตได้อย่างได้ผล
ก็อย่างของพี่ถนัดเวลามีลูกค้ามาตรวจอย่างที่ไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะพี่ถนัดก็ต้องมีการแปลผลเบื้องต้นให้
ผมแนะนำด้วยซ้ำว่าอยากให้มารับผลเพราะว่ามันมีโอกาสได้คุยกัน
ได้
จะได้คุย
คอนแทค
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบว่าออนไลน์ได้ไหมออนไลน์เสร็จแล้วมันไม่ได้คุยกันการแนะนำด้วยตัวอักษรหรือ
ค่ะ ค่ะ
text เนี่ยบางทีมันก็ไม่ละเอียดเท่ากับการได้คุยเนาะก่อนที่ผมจะมาสัมภาษณ์วันนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมมีคนไข้ท่านหนึ่งเมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ยตรวจกับผมผมอธิบายผลให้เขาเมื่อวานพาคุณแม่มาตรวจโดยนั่งคุมคือลูกเนี่ยพอได้ยินสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์ไปอยากจะดูแลคุณแม่คุณแม่ไม่ค่อยเอาด้วยไม่ happy งั้นให้คนอื่นช่วยพูดเราก็ช่วยนะครับเพราะมันเป็นความจริงอยู่แล้วว่าถ้าเขาเข้าใจการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีความสุขอยู่แล้วฉะนั้นเราก็อธิบายให้ฟังแล้วก็ทำให้จริงๆมันก็เป็นผลทางอ้อมที่ทำให้ครอบครัวเขาเข้าใจกันมากขึ้น
ก็เหมือนที่เราเคยได้แชร์ไปในหลายๆเทปที่ผ่านมาถ้าเวลาที่จะทำอะไรเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลูกเนี่ยทำไม่ได้ต้องหาตัวช่วยตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือเป็นบุคลากรภายนอกที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆถึงจะไปให้คำแนะนำได้ด้วยเช่นเดียวกันอ่ะ
ประโยคเดียวกันเลย
คุณแม่ท่านนั้นเป็นยังไงบ้างคะตอนนั่งฟังพี่ถนัด
จดทุกอย่างเลยที่ผมคอมเมนต์แกจดเลยปกติไม่ออกกำลังกายคุณแม่คนนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีวิธีการออกกำลังกายที่ควรทำไหมถามผมด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะที่เขาได้ทราบว่าสุขภาพเขาเป็นประมาณนี้แล้วเนี่ยคือสุดท้ายอะครับทุกคนนั่นแหละก็อยากจะทำบางอย่างให้ตัวเองไม่มีใครหรอกครับที่ต้องการให้ตัวเองป่วยเพราะฉะนั้น
อยากอยู่กับลูกหลานไปนานๆอยากมีชีวิตที่ไม่เกิดภาวะเจ็บป่วย
แน่นอน ใช่ ใช่
ในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งก็สำคัญค่ะที่เรามาคุยกันวันนี้นี่แหละว่าทำไมผู้สูงวัยหรือว่าวัยเกษียณเนี่ยค่ะจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็รวมไปถึงการตรวจสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นสูงวัยไปแล้วนะคะพี่ถนัดสิ่งที่เราจะต้องเวลามาตรวจเนี่ยมักจะเจอเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วพี่ถนัดให้คำแนะนำอย่างไรบ้าง
ถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็มักจะเจอเม็ดเลือดแดงต่ำครับซึ่งมันไม่ดังเหมือนไขมันสูงเนาะ
แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งเยอะมาก
เยอะมากครับเยอะมากเรียกได้ว่าก็มี90 ราย
90
ใช่ครับ
นั่นคือหมายถึงมีแค่10คนเองใน100คนที่จะไม่เจอ
จะอยู่ในเกณฑ์ว่าเม็ดเลือดแดงไม่ต่ำซึ่งไอ้ที่ไม่ต่ำนี่ก็ไม่ได้สูงนะ 10 คนจริงๆส่วนใหญ่เกิดจากการบริโภค 1 2เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันเราก็เข้าใจแหละเพราะว่าคือการกระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดแดงมันเกี่ยวข้องการโดนแดดใช่ไหมค่อยน่าโดนเท่าไหร่
เกิดจากอะไรคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มันก็ต้องพยายามช่วยตัวเองว่าเราเนี่ยจะไปหาจังหวะของเราที่เหมาะกับ UV index ที่มันพอดีเราไม่รู้สึกว่าเกินไปไง
ยากมากเลยแต่ว่าก็ต้องทำ
ควรจะต้องทำครับ
โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่เป็นสุภาพสตรี
ใช่ ที่แลบผมเนี่ยนะตรงที่ผมตั้งแลบผมอยู่นะมีบ้านหลายหลังในหมู่บ้านนั้นมีอยู่หลังหนึ่งเนี่ยเขาอะเคยมาเจาะเลือดกับเราเขาก็รู้ว่าเขาจะต้อง
ค่ะ
โดนแดดมันจะดีวันนี้เขาอะอายุเยอะแล้วเดินเหินไม่สะดวกเขานั่งวีลแชร์แล้วเขาใกล้คนของเขาอะครับ
เขียนมา
เข็นเขาโดนแดดทุกวัน
ก็เป็นวิธีการดูแลเพื่อที่จะไม่ให้เม็ดเลือดแดงต่ำ
ใช่ เม็ดเลือดแดงต่ำมันไม่ได้มาแค่อย่างเงี้ยมันมีหลายเรื่อง
ไม่ใช่แค่นั้น มันก็จะตามมาเป็นกระบวนท่าเลย
ใช่ครับ วิงเวียนปวดหัวเหนื่อยซึ่งก็เป็นต้นทางของหลายๆอย่าง
เขาบอกว่าเมื่อกี้พี่ถนัดบอกว่าตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นแค่สารตั้งต้นมีโรคตามมาเยอะเลยมีอะไรบ้างคะ
มีหลายอาการนะเราจะมองว่าเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคก็ได้แต่เป็นอาการที่น่ารำคาญเหนื่อยง่ายเดินขึ้นบันไดหน้ามืดวิงเวียนขี้หลงขี้ลืมจริงๆจะว่าไปนี่บางทีผมไม่
ค่ะ
อัลไซเมอร์เนี่ยแบบอ่อนๆเนี่ยก็คือออกซิเจนไปเลี้ยงไม่พอหรือเปล่า
หรือว่าเม็ดเลือดแดงต่ำเกินไปต่ำกว่ามาตรฐาน
ทีนี้ใช่พอเม็ดเลือดแดงต่ำเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่นำสารอาหารออกซิเจนไปให้เซลล์ต่างๆ
ค่ะ
ถ้ามันเกิดบกพร่องอะไรขึ้นมาเช่นเรามีบาดแผลอะไรในคนอายุเยอะๆก็จะหายช้ามันก็มีครับแต่มันไม่ใช่เมนหลักแต่มันมีส่วนเพราะว่าเม็ดเลือดแดงหน้าที่ก็อย่างที่บอกนำพาสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายถ้าเรามีสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพออ่ะมันไม่รู้สึกทันทีไง
ค่ะ อันนี้แค่เรื่องเดียวแค่เรื่องว่าทำไมเราจะต้องตรวจแลบเพื่อที่จะดูว่าค่าเลือดเราเป็นยังไงเราจะต้องไปดูแลตัวเองอย่างไรบ้างสองเป็นการ aware ตัวเอง
ใช่ครับ
aware ว่ามันมีคำว่าเอ๊ะเมื่อเจออะไรผิดปกติ
ใช่
ถ้าเจอเร็วก็ดูแลตัวเองให้แข็งแรงได้เร็วขึ้นหรือหาวิธีป้องกันและรักษาส่วนที่3ก็คือเมื่อเจอแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะต้องมีปัญหาตามมาแล้วเราจะค่อยๆจัดการปัญหาอย่างนั้นเป็นอย่างไรบ้างวันนี้สนุกมากเลยค่ะพี่ถนัดแต่ว่าจริงๆนะคะยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งจะต้องไปตรวจดูแลตนเองก่อนที่เราจะไปครั้งหน้าที่จะต้องมาเจอกับพี่ถนัดค่ะอยากจะให้พี่ถนัดบอกว่าทำไมณปัจจุบันนี้คนมักจะเจอโรคช้าแล้วก็เราจะจัดการกับมันอย่างไรดีเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่ ใช่ ได้ใช่ครับใช่ ครับ อืม
วัยเกษียณ
สาเหตุที่ทำให้มนุษย์เราทุกวันนี้ครับพอเจอโรคแล้วก็หนักเลยใช่ไหมแล้วก็ทำไมมันเข้ามาในร่างกายเราได้ผมแนะนำง่ายๆเลยครับอย่างแรกต้นเหตุของมันคือเทคโนโลยีเรามีเวลา24ชั่วโมงมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะแต่ทุกวันนี้เราทำอะไรไม่ทันกันเลยนะ
โอ้มันกี่ meeting ขับรถออกไปขณะมียานพาหนะก็ดูเหมือนจะไม่ทันค่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เราก็เลยพยายามย่นทุกอย่างให้เวลามันน้อยลงผมถามง่ายๆคุณจิ๊บทำกับข้าวกินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
จิ๊บทำกับข้าวครั้งสุดท้ายว่าพี่ถนัดขอโทษทีประมาณ4 ปีเกือบ4 ปีเป็นปีเลยค่ะ
ปีเลยนะ ของผมเมื่อคืน
ชีวิตที่แตกต่าง
ที นี้ความหมายของผมก็คือว่าโอเคแหละอาหารมันอาจจะไม่ใช่ตรงแต่ว่านี่คือสิ่งที่เรานำเข้าสู่ร่างกายใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราทำสิ่งที่เรานำเข้าสู่ร่างกายเองมันก็เราก็รู้ว่าเราใส่อะไรเข้าไปในร่างกายเรา
เป็นคำถามที่ฉุกคิดมากเพราะว่าจิ๊บจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายแล้วจิ๊บทำอาหารเมื่อไหร่
แล้วเราคำถามก็คือว่าและไอ้ที่เราไม่ได้ทำเองเราเลือกมันอย่างไรยังไม่เท่ากับไอ้ที่เราไม่ได้ทำเองเราเลือกให้ผู้สูงอายุของเราอย่างไร
มันเป็นจุดเริ่มต้น
ไมโครพลาสติกทุกคนก็รู้จักใช่ไหมครับสารระเหย processed food ไขมันทรานส์ทุกคนเข้าใจเราหลีกเลี่ยงมันไหมอย่างไรบอกได้แค่นี้แหละครับว่าโรคส่วนใหญ่โดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อร้ายแรงส่วนใหญ่มีพื้นฐานจากการกิน
ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาขมวดสรุปเนี่ยค่ะอีกเยอะมากเลยแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวต้องขอเวลาของพี่ถนัดเนี่ยมาแชร์เรื่องราวในเรื่องของการ
ได้ครับ
aware เกี่ยวกับสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แต่ในวันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เลยก็คือว่า 35 นะคะ ต้องตรวจเลือดปีละ 1 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะดูค่าเลือดตัวเองต่างๆ แต่ถ้าสมมติ 55 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยปีละ 2 ครั้งน่าจะกำลังดีนะคะ
ควรจะใช่
เพื่อที่จะดูว่าค่าเลือดตนเองเมื่อต้นปีเป็นอย่างไรอีก 6 เดือนผ่านไปพฤติกรรมของคุณเปลี่ยนแปลงไปไหมแล้วก็ค่าเลือดนั้นมันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะสำคัญมากเพราะเราก็อยากอยู่กับลูกหลานไปนานๆเราอยากมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับเพื่อน อยากจะดูการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้ไปนานๆนะคะ อันเนี้ยสำคัญมาก วันนี้สุขเกษียณนะคะ มีความสุขมากๆเลยกับการที่ได้มานั่งคุยแลกเปลี่ยนเรื่องสุขภาพของพี่ถนัดค่ะ แล้วเชื่อว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีเรื่องสนุกๆมาแบ่งปันกันต่อนะคะ ครั้งนี้ลากันไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามดูในสุขเกษียณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ถนัด
สวัสดีครับขอบคุณครับ